แถมให้อีกเรื่องนึงแล้วนะนะครับวันนี้วันวันนี้วันใจดี เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังอีกเรื่องนึงเป็นชื่อเรื่องว่า เคยได้รับ message จากใครไหม เรื่องนี้พี่ติไม่เคยอ่านมาก่อนนะครับก็เดี๋ยว ฟังไปพร้อมกันเลยกัน คุณเคยได้รับ message จากใครบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็น message จากเพื่อนที่ส่งมากวนตีนแบบกึ่งเป็นห่วงกึ่งกวนตีน message ซึ้งๆทีเล่นทีจริง จากคนที่กำลังดูใจกันอยู่ หรือ message รักหวานเฉียบ จากคนที่รู้สึกดีต่อกัน ทั้งจากแฟนของคุณ และจากคนอื่นที่แฟนของคุณยังไม่รู้ ถ้าคุณเคยได้ หรือเคยแอบแฟนคุณส่งไปให้ใครที่คุณรู้สึกดีด้วย คุณอยากรู้ที่มาที่ไปของ message นั้นบ้างไหม ว่าใครกันน้อเป็นคนส่งมาให้เธอ แล้วเธอถึงส่งกลับมาให้คุณอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณอยากรู้ ลองฟังเรื่องนี้ดูครับ เพื่อบางทีสถานการณ์อาจจะคล้ายๆกันก็ได้นะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เอ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อายุยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น เคยชินกับการสื่อสารในยุคสมัยนี้เป็นอย่างดี เอ รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อ บี เอ กับ บี เรียกกันได้ว่าสนิทกันมาก บี คิดกับ เอ รักกันฉันเพื่อน แต่สำหรับ เอ นั้นไม่ใช่ครับ ทั้ง เอ และ บี มีโทรศัพท์มือถือ เล่น เอ็ม ด้วยความที่ทั้งสองคนนี้สนิทกัน เอ รู้ดีว่า บี มีคนที่ชอบอยู่แล้วหลายคน แต่ยังไม่ตกลงใจกับใคร วันหนึ่ง บี บอกกับ เอ ว่า เอ มีข้อความน่ารักน่ารักซึ้งๆมั่งหรือเปล่า ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะ อืม ก็พอมีนะ ทำไมเหรอ ช่วยส่งมาให้ บี บ้างได้ไหม บี อยากได้น่ะ อืม ก็ได้นะ แต่ส่งทุกวันเลยเหรอ ทุกวันเลย ก่อนนอนนะ อ๋อ ได้ เอ ไม่มีข้อความน่ารักน่ารักหรือซึ้งๆ อย่างที่รับปากกับ บี เลย สักข้อความเดียว เพราะใจหนึ่ง เธอไม่อยากสนิทกับใครนอกจาก บี แต่รับปากไปเพราะอยากจะทำให้ บี ประทับใจ และอดคิดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ว่า บี อยากได้ข้อความซึ้งๆจากเธอ หรือ บี จะคิดเหมือนกันกับเรานะ ข้อความมากมายถูก เอ คิดขึ้นมา วันๆไม่เป็นอันทำอะไรครับ นั่งคิดข้อความน่ารักน่ารัก ใส่สัญลักษณ์สวยๆเล็กๆน้อยๆ แล้วเก็บไว้ในเครื่อง เพื่อที่จะส่งให้กับ บี ทุกวัน นานๆที บีก็จะส่งกลับมาว่า ขอบคุณนะ รักเอที่สุดเลย ทำเอาเออดยิ้มและนอนหลับฝันดีไม่ได้ แล้วในที่สุดคำถามที่เออยากรู้มากกว่าอะไรทั้งหมด คือทำไมบีอยากได้ข้อความจากเอทุกวัน ก็มีคำตอบ เอเห็นบีเดินกับผู้หญิงผมยาว หน้าตาน่ารักคนหนึ่ง และก็ไม่ใช่ใคร เธอคนนั้นคือซีเพื่อนสนิทของเอนั่นเอง บีทักทายกับเอว่า หวัดดีเอ เป็นยังไงมั่งเนี่ย นึกไม่ถึงใช่เปล่า เรากับซีคบกันแล้วนะ ซียิ้มนิดๆด้วยความเขินอาย พลางตีแขนบี อ๋อเหรอ จริงเหรอพวกนาย แหม เล่นปิดกันไม่บอกกันบ้างเลยนะ เอตอบด้วยหน้ายิ้มแย้มทั้งๆที่ใจใจลึกๆ เธอตะโกนในใจว่า ทำไม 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 ทำไมถึงเป็นแบบนี้ จริงสิ อ๋อ นี่เรามีเรื่องจะบอกนายด้วยล่ะ บีพูดแล้วก้มลงมากระซิบที่ข้างหูเอว่า ต้องขอบคุณจริงๆนะ เป็นเพราะ message ของเอเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราได้คบกับซี อิจฉาเอจัง คงมีคนชอบเยอะ ถึงมี message ดีๆแบบนี้ ซีบอกเราว่าชอบทุก message ทุกอันเลย ที่เราส่งไปให้ ซีบอกเราด้วยนะว่าท่านสังเกตดีๆ ทุกอันมีความหมายพิเศษหมดเลย ผู้หญิงทุกคนชอบ ขอบใจนะ แล้วบีก็ยิ้มให้เอ หันหลังแล้วเดินจากไปกับซี เอได้แต่หันหลังน้ำตาไหล บีได้หัวใจของซีจาก message นั้น แต่ทำไมเอไม่เคยได้ใจของบีบ้างเลย เอเพิ่งรู้ว่า ทุกคำที่เธอพูด ทุกคำที่เธอนั่งประดิษฐ์ประดอย ทุกความหมายที่เธอตั้งใจบอกบีอ้อมๆ เป็นแค่สิ่งที่บีอยากได้ เพื่อนำไปให้ต่อกับผู้หญิงคนอื่น เอส่งใจไปให้บี แต่บีเอาหัวใจของเอ แต่บีเอาหัวใจของบี ส่งไปให้คนอื่นเหมือนกัน หลายเดือนต่อมา เมื่อเอคลายความเสียใจลงไปได้บ้างแล้ว มือถือของเธอก็ส่งเสียงว่ามี message เข้า ครั้งนี้ไม่ใช่ message ทวงค่าบริการ ข้อความที่เอจำได้ติดตา กลับมาอยู่ในมือถือของเออีกครั้ง เธอรีบเปิดดูชื่อผู้ส่งอย่างรวดเร็ว เธอหวังว่าจะเป็นเขา เขาคนที่เธอหวังจะให้มาส่งกลับคืนมา แต่มันไม่ใช่ครับ เมสเสจของ เอ ถูกส่งต่อ และเผยแพร่จนเต็มไปหมด จนในที่สุดไม่มีใครรู้ที่มาของข้อความที่เต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใยเหล่านี้ สิ่งที่ทุกคนรู้มีเพียงแค่ว่า ทุกครั้งที่ได้รับเมสเสจดีๆจากใครสักคน ไม่ว่าด้วยการร้องขอให้ส่งหรือส่งมาเอง มั่นใจได้ถือว่าคนคนนั้นมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่ไม่มากก็น้อย มองคนเหล่านั้นดีๆอย่าละเลย และคุณอาจจะพบคนดีอีกคนหนึ่ง ที่หวังดีต่อคุณมากกว่าใครใครใกล้ตัวคุณเนี่ยแหละ อืม